มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สี่ หยุดพักก่อนนะ แล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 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 Double สี่ ตาฉันแล้ว สาม Double 12 ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุนสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้รับ ไม่เข้าไม่เข้าด้วย
หอมสิ หอมหน่อย หอมหน่อยให้พ่อหอมหน่อย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวมีตังค์ไปซื้อขนมนะหอมสิ
ไม่
ให้พ่อหอมหน่อย เออ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค 12 สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9 สร้างแลนด์มาร์ค 4 ตกพื้นที่พิเศษ
เพราะคนเขาจะขอเป็นเพื่อนแต่ไม่เดี๋ยวมีเพื่อนใหม่
2 สร้างแลนด์มาร์ค 11 สร้างแลนด์มาร์ค 9 หยุดพักก่อนนะ
ก็ลงได้แล้วนะ
ตาฉันแล้วทีมอบรางวัล เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 12 เสี่ยงดวง
พ่อมันไม่รู้ไปไหนเนี่ย มันไม่ให้หนูเปิดไมค์แล้วเนี่ย แต่ว่าหนูเปิดเล่นเปิดไมค์เยอะเกินใช่ไหมจนมันให้รำคาญใช่ไหม
12 เสี่ยงดวง 4 เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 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 2 สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ครับ
12 5 12 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 12 ตาฉันแล้ว
พ่อแม่
2 หยุดพักก่อนนะ
ทีเล่นเหมือนผู้จัดการ แต่เพื่อนเราในบ้าน
12
ต้องเอาไม้กวาดละมั้ง หรือไม่ก็
สร้างแลนด์มาร์ค
ผ้าหน้าห้องน้ำสกปรกแล้ว
ตบหน้าเลย
เอาผ้าสกปรกมาอบเลย แต่แม่เข้าไปใต้ที่นอนดิ
4
ถ้ามันอยู่เฉยๆซักก็จบ
ตกพื้นที่พิเศษ
หลังก็เปียกอะเด็
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
เสียดาย
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้กินเลยซื้อมาสอง
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
11
แต่เพื่อนเราอะ หาเพื่อนก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตาฉันแล้ว 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เปียกแค่ชั่วคราว
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไปเลยก็
ธรรมดาเหมือนเดิมเพราะชอบเล่นกับเพื่อน
เอาไม้กวาดไปวางไว้เลย เออก็ต้องล้าง
10
โอเคพร้อมแล้วนะ พ่อดูดิเพื่อนเราเหมือนเดิมชวนมาเล่นเหมือนเดิม มีคนมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ถ้าไม่เอาถ้าไม่เป็นไรมีเพื่อนแล้ว จัดการอีก
12
ใช้ข้างนอกไม่ต้อง ใช้ในบ้านนั่นแหละแต่ไม่ใช้หน้าบ้าน นั่นแหละใส่
สร้างแลนด์มาร์ค
ถุงก่อนก็ได้ ไม่ทันซึมหรอกน้ำไม่เยอะ ไม่รู้จะแดกเหลือทำไมเหลือแค่นั้นน่ะ
Double 2หยุดพักก่อนนะ 4ตกพื้นที่พิเศษ
ถังขยะต้องล้างล้างล้าง
ทำไมตัวหนึ่งโกนอ่ะ
ล้างพัด ไม่ได้สักที
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
ไม้ถูถูก่อน แม่ไม้ถูถูเลย นะ
คือตอนนี้เราพี่
ขยงไม่หมดเลยเนี่ย
คนเดิมคน
พอโดนอะไรไม่รู้มันก็โดนนี่นะโดนหลอก
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยเนี่ย โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ได้มาเนี่ยได้ของเก็บของมา
ข้าว
เก็บของมา